สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่ร้าน Kai Chef House นะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่ชั้น สอง ของตึกชาญอิสระ สอง ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ค่ะ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มค่ะ last order อยู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะคะ หยุดวันอาทิตย์ เชฟป้าไก่เนี่ยมีความสามารถในการทำเมนูอาหารได้หลากหลายมากเลยนะคะ เมนูที่บุ๊งเลือกมาวันนี้เนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตที่ใครมาร้านนี้ก็จะต้องกินนะคะ
เป็นหมูน้ำปลาตากบหลบเสาไฟฟ้าของแท้ต้องไม่เห็นกบเพราะหลบเสาอยู่จ้านะคะ เป็นหมูสันคอที่เราหมักไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาทอดเตรียมไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคั่วแบบนี้คั่วใส่กับกระเทียม
แล้วทำไมต้องเป็นน้ำปลาตากบคะ
มันคือหัวน้ำปลาค่ะ เป็น signature คือหัวน้ำปลาเนี่ยเคี่ยวจากน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ มันจะหอมมากเลยค่ะ ใส่ลงไปเมื่อได้ที่แล้วนะคะคลุกข้าวก็อร่อย หมูก็นุ่มนะคะ นี่เราก็จะใส่ลงไปฉ่ำๆเลยค่ะแม่ เนี่ยนะคะ นี่ เราจะใส่ใบมะกรูดทอดกรอบพริกแห้งทอดนะคะ ทานกับน้ำจิ้มแจ่วเด็ด
คือเนี่ยเขาใช้หมูสันคอนะ มันมี texture ให้เคี้ยว แต่มันก็มีความนุ่ม เป็นส่วนที่มีมันอยู่ด้วยค่ะ ซอสอร่อยมากนี่ รสหวานเค็มกินกับข้าวนี่คือแบบ รสมากค่ะ กุ้งทอดเกลือ
ไซส์แปดตัวโลค่ะ แต่ว่าบางทีมันก็จะประมาณเจ็ดนะคะ อ่า ลงแล้วนะคะ จุ๊บอ่า น้ำมันร้อนจัดเราก็ลงกุ้งเลย ตัวใสกริบสวยกว่าหน้าป้าอีกเธอ อืม เป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะคะ ความอร่อยหนึ่ง คุณต้องมีมันกุ้งที่ดี ซึ่งป้าบีบหัวกุ้ง มันกุ้งไว้แล้วด้วย อันนี้ก็ประมาณหกขีด
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือนะคะ ที่นี่จะขายตามน้ำหนักค่ะ ก็คือครึ่งโลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ในจานนี้อยู่ที่ประมาณ หก ขีดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ก็ทำเองนะคะ กุ้งเนี่ยสดมากค่ะ เนื้อแน่นเด้งเลย แล้วมันไม่ได้สุกเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อกุ้งมีความฉ่ำอยู่ข้างใน
ที่อื่นมีสามเหม็นป้าไก่มีสี่เหม็นนะจ๊ะ
แล้วสี่เหม็นคืออะไรบ้างคะป้า
อืม อ่า มีชะอม สตอนะคะ กระเทียมโทนดอง แล้วก็เพิ่ม option มาคือกระเฉดค่ะ ใส่กุ้งแล้วก็ขอวุ้นเส้นค่ะ สี่เหม็นของเรา แล้วก็ผัดให้แห้ง นี่นะคะ หนึ่งสองสาม ลงเลยนี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ กุ้ง
ผัดสี่เหม็นกุ้งค่ะคือจริงๆเขาเลือกได้นะระหว่างกุ้งกับปู ซึ่งอันนี้ Boonk สั่งเป็นกุ้งมาค่ะ อืม ผักกระเฉดเนี่ยคัดเฉพาะยอดอ่อนๆ ดังนั้นไม่มีกากเลย ชะอมก็เช่นกัน แล้ววุ้นเส้นเนี่ยก็คือเหนียวนุ่มนะคะ วางไว้สักพักนึงก็ยังไม่แห้งเลย ยังมีความแบบมอยส์อยู่ข้างในอ่ะ มีรสเผ็ดเล็กน้อยค่ะ กลิ่นหอมมาก หมูยอนึ่งเนี่ยจะเป็นเมนูที่ป้าไก่ทำเองนะคะ แล้วก็เป็นเมนูโปรดของออโต้เลย มาทีไรก็ต้องกิน
ที่นี่ผัดข้าวใส่ไข่สองฟองนะคะ
ข้าวผัดหัวลำโพง
ใช่ เป็นสถานีแห่งความอร่อยที่รวมทุกๆ ความอร่อย ใส่หมูกรอบค่ะ ใส่หมูแดง ใส่กุนเชียง นี่นะคะ เราก็จะใส่หมูกรอบลงไปอีกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดสไตล์โบราณนะ เว้นบีบมะนาวไหม คือจานนี้สั่งมาให้โอเว่นค่ะ แต่มามจะแอบกินเพราะว่าในนี้ใส่สิ่งที่มามชอบมากก็คือ
กุนเชียง
ถูกต้อง เอางี้โอเว่นกินข้าวกับคะน้าแล้วกัน เดี๋ยวมามกินที่เหลือเอง อืมอืม ตอนนี้ใส่สีหวานให้สีเป็นสีออกเข้มๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หวานนะ
ข้างในมีหมูแดงไหมคะ
อืม หมูแดงก็หอมนะ
เราก็จะคลุกเส้นกับไข่ ให้หอมๆเนี่ยดาดแบบนี้เนี่ยเส้นจะหอมมาก นี่เคล็ดลับความอร่อยใช่ที่นี่ไม่มีการหวง
อ๋อมีไข่สองฟองตลอด
เสร็จแล้วเราจะกลับลงมาเห็นไหมคะเส้นจะมีความเกรียม
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยวคั่วค่ะที่นี่มีหลายแบบแต่ผมสั่งเป็นหมูกรอบมานะคะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวโอ๊ตแล้วก็ซอสพริก คือ Boonk เนี่ย เป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไม่ใส่ซอสพริก ปกติโต้ใส่ปะ อืมใส่ฮะ หรอ มาว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วมันหอมกระทะด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ต้องใส่ซอสพริกก็อร่อย ผัดได้หอมกระทะมาก อืม แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ ในนี้ใส่ผักรวมเลยนะมีผักกาดขาวแล้วก็ถั่วฝักยาว ไข่ชะอม เข้มข้นมาก รสชาติเปรี้ยวนำเข้มข้นมากๆ
ผัดพริกขี้หนูกะเพราแหนมทอด
ร้านนี้คือทำเองหมดนะคะจะเป็นแหนมเป็นหมูยอ
ค่ะ ใส่ข้าวลงไปผัดเลย โรยได้ใบกะเพราให้หนำใจ นี่ เสิร์ฟแหนมลงไปข้างๆอีกหนึ่งชิ้นนะแหนมทอดอือหือ
โอ้โห จัดเต็มมาก เมนูใหม่นะคะข้าวผัดกะเพราแหนมทอดค่ะ แหนมเนี่ยป้าไก่ก็ทำเองในนี้มีแหนมทอดทั้งเส้นตัวนี้เลยแล้วก็มีแหนมทอดที่ผัดอยู่ในข้าวผัดด้วยเสิร์ฟพร้อมกระเทียมสดค่ะหอมแดงซอยแตงกวา เราออกมาก่อน <laughs> หืม แหนมทอดเห็นอย่างนี้นะคะตอนแรกนึกว่าจะแห้งไม่แห้งนะข้างในมีความฉ่ำเลย อืม ก็อยากลองไหมคือมันเผ็ดนะเนี่ย น้ำตาไหลเลยอ่ะ แต่มันอร่อยมากเลยเพราะว่าผัดได้หอมกระทะและมีกลิ่นหอมใบกะเพราค่ะ คือเขาให้ใส่สองอันนี้ด้วยนะ ลองใส่ดูดีกว่าแต่ไม่เอากระเทียมอ่ะใส่นี่ ใส่ก็จะมี texture กรุบๆนะคะของตัวหอมแดง แล้วก็จะมีแบบความหวานเล็กน้อยอ่ะ คืออร่อยทั้งคู่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มาม่าผัดทรงเครื่องค่ะจานนี้สั่งเป็นหมูนะคะของออโต้นั่นเอง ในนี้ค่ะจะเป็นมาม่าผัดค่ะใส่หมูสับนะคะมีคะน้าแล้วก็แครอท ด้านบน top ด้วยไข่ข้น
This is very good. You have to eat this.
นอกจากผัดมาม่าทรงเครื่องนะคะที่นี่ก็ยังมีผัดมาม่าต้มยำด้วยค่ะอันนี้สั่งเป็นกุ้งมานะด้านบน top ด้วยไข่ข้น ทำไมเราถึงสั่งผัดมาม่ารู้ไหม เพราะว่า ป้าไก่เนี่ย เขาเป็นคนทำพวกอาหารจานผัดได้อร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเส้นและบุ๊งอ่ะเคยกินผัดมาม่าทรงเครื่องแล้วมันอร่อยนะคะวันนี้เราจะมาลองต้มยำกัน เขาให้บีบมะนาวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สังเกตว่าเส้นเขาเนี่ย ไม่แฉะเลยนะคะผัดได้แห้งมีกลิ่นหอมของความเป็นต้มยำอ่ะเนี่ยใส่ตะไคร้ลงไปเห็นไหมแล้วก็รสเผ็ดปานกลางนะไม่ได้เผ็ดมาก เราบีบมะนาวคือมันเพิ่มความเปรี้ยวไปนั่นเอง ไอศครีมกะทิทรงเครื่องค่ะ ในนี้มีทั้งมันเชื่อมค่ะฟักทองสับปะรดนะคะมีมันเทศเชื่อมด้วยลูกชิดแล้วก็ถั่วลิสงที่นี่ทำไอศครีมเองนะอุ๊ยถั่วหล่น หอมมะพร้าว ไม่หวานมาก นอกจากนี้นะคะยังจะมีเป็นไอศกรีมที่ป้าไก่ทำเองค่ะเป็นไอติมโฮมเมดคือเขามีให้หลายรสเลยอ่ะที่บุ๊งเลือกมาคือนมฮอกไกโดกับมันม่วง ต้องวางให้มันละลายก่อนอ่ะ มันยังไม่ละลายอ่ะ มันม่วงก็แล้วกัน ครีมมี่หวานหวานแบบหวานมันม่วง เมนูที่ Boonk ชอบมากที่สุดสามอันดับแรกก็คือ อันดับที่หนึ่งยกให้ผัดซีเมนต์ อันดับที่สองยกให้หมูทอดน้ำปลาตากบหลบเสาไฟฟ้าค่ะ อันดับที่สามยกให้ข้าวผัดกะเพราแหนมทอดขนมหวานนะคะ Boonk ชอบไอศครีมกะทิสดทรงเครื่อง
เราต้องชอบหมูยอครับ เอาไว้ชอบข้าวผัดหัวลำโพงครับผม
ถ้าไงเดี๋ยว Boonk ออโต้แล้วก็โอเว่นนะคะ จะไปกินกันต่อแล้ว แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย